สวยขึ้นเนาะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
เออไปทำอารมณ์อะไรมาหรือเปล่าที่จริงหลายคนแบบ
อืมเราก็โตขึ้นเป็นสาวขึ้นก็แบบพัฒนาความสวยขึ้นบ้างนิดนึง
จับผิดเลย เออ เออคือการดูแลใส่ใจอะไรอย่างงี้ดูแลสุขภาพเออที่จริงเรามีเวลาออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะด้วย เอาจริงๆนะไม่มีเลยค่ะ <laughs> ส่วนมากก็จะแบบออกกำลังกายในการ ถ่ายละครอย่างสิงสางป่าค่อนข้างบูเยอะ
อืม อืมก็เลยทำให้แบบดูนี่ขึ้น
ใช่ค่ะก็เลยไม่ค่อยมีออกกำลังไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย
เอออย่างเคล็ดลับอย่างอื่นที่จริงเรามีไหมการดูแลสุขภาพเออทำให้ดูดีสวย
ใช่
fresh อะไรอย่างงี้
จริงๆเป็นการพักผ่อนค่ะการนอนนี่สำคัญมากเลยยิ่งการทำงานแบบนี้เนี่ยการนอนคืออันดับหนึ่งต้องนอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆค่ะช่วยได้
เอออย่างแบบหลายคนมองว่าเออดาราต้องแบบเออช่วงนี้มันก็เปิดแล้วแหละศัลยกรรมเรามีแบบไปจิ้มหรือไปทำมาไหม
ค่ะ อ๋อเอาจริงๆอะไม่ได้จิ้มเลยค่ะจริงๆอะก็อยากทำอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวเองอะมีปัญหาร่องแก้มตรงเนี้ยใช่ไหม
เออเห็นไหมอืมเห็นอยู่
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกให้ยังไม่ได้มีโอกาสไปจิ้มสักทีแต่ว่าส่วนมากก็จะดูแลตัวเองมากกว่าใช่ค่ะ
เออ คือยังไงมันมีปัญหาอะไรทำไมเราถึงอยากเออไปจิ้มไปทำให้มันเพิ่ม
เพราะว่าเวลาเราเล่นละครใช่ไหมเอาจริงๆแบบตอนถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีร่องแก้มเราเป็นคนยิ้มเยอะยิ้มสุดมันก็เลยแบบเป็นร่องแก้มอะไรตรงนี้แล้วส่วนมากหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนดูแลตัวเองทาครีมอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมแต่ว่าคิดจะไปทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะร่องแก้มนะคะทุกคน
ลองแก้ไม่ได้อย่างอื่นเนาะเออ
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่น
เออก็
ใช่ค่ะ
คือทำให้มันแบบมีความมั่นใจอะไรอย่างนี้ด้ว่ย
ใช ค่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง
เออเร็วๆนี้ไหมหรือรอแบบอีกสักพัก
ยังฮะยังหาที่ลงไม่ได้เลย <laughs> ก็ต้องมาดูแลตัวเองกันหน่อยครับทุกคน
เออ เออเรามองไงตอนนี้แบบศัลยกรรมกับแบบว่าหลายคนมองว่าเออบางคนก็ anti อย่าไปทำเลยธรรมชาติแต่ดีแล้ว
อ๋อ จริงๆมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเนาะจริงๆอ่ะทำหรือว่าไม่ทำเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของเราทำแล้วสวยทำแล้วมีความมั่นใจทำไปเลยค่ะ
อืม
เนาะจริง
เราก็ไม่ได้แบบ anti ถึงขนาดแบบเออฉันไม่ทำไม่เอาเลย
ๆไม่เดี๋ยวนี้มันแบบ 2020แล้วโอ้เดี๋ยวนี้คนทำหรือว่าไม่ทำเนี่ยเขามองเห็นในเขาเรียกว่าไงไปในทิศทางเดียวกัน
เออ
ถ้าทำแล้วสวยทำไปเลยทำให้เรามั่นใจทำไปเลยจริง
อืมอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยโพสต์คลิปกับคู่จิ้นของพี่โก้เนาะขิงก็ลาเธอคนก็ยังอินแบบคู่จิ้นอมตะหรืออะไรไง
ๆค่ะ อ๋อฮะ <laughs> โอ้สาธุค่ะขอให้เป็นคู่จิ้นอมตะนะคะ
เออ
ก็แบบว่าพอหลังจากจบขิงก็ลาขาก็แรงไปเนี่ยก็คือมีงานคู่กันตลอดเลยจนได้ละครเรื่องใหม่
อืมคนยัง
ใช่ค่ะ
อินจิ้นฟินมันสักพักใหญ่แล้วนะละครเรื่องนี้
<chuckles> ใช่ค่ะก็คือเวลาไปงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะจำได้ว่าจากขิงก็ราขาก็แรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีรายการทางช่องอะค่ะ
อืม
Star Cam ก็มีการ
เออ
อัดรายการคู่กันแบบว่ามี EP แรกแล้วก็เหมือนกับว่าเสียงเรียกร้องของแฟนๆก็เลยทำให้มี EP 2ต่อมา
อืมเป็นไงกระแสจิ้นเราแบบไม่ตกเลยกับพี่โก้ทั้งที่แบบนี้แล้วแฟนคลับก็ยังเชียร์ยังจิ้นอยู่ตลอดเลย
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทุกคนยังจำได้แล้วทุกคนก็ยังเขาเรียกว่าไงยังให้ความสัมพันธ์กับคู่เรายังคอยสนับสนุนก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
อืมละครคู่ต้องมาไหมเธอ
มาแล้วฮะ <laughs> ใช
เออจริงเหรอเรื่องอะไรยังไงตอน
่ เรื่องปานเสน่หาค่ะแต่ก็ต้องมีคู่อื่นด้วยมีพี่แม็กกี้พี่ออฟด้วยค่ะ
เออ ตอนนี้ เออตอนนี้ถ่ายทำคืบหน้าไปมากน้อยขนาดไหนเอ่ย
ยังไม่ได้เริ่มเปิดกล้องค่ะแต่ว่าเริ่ม
อ๋อ
fitting ไปแล้ว
เออเป็นไงกระแสจิ้นมันต้องกลับมายิ่งใหญ่กระหึ่มกว่าเดิมไหม
ค่ะ ก็มีคนดีใจค่ะว่าได้กลับมาร่วมงานกันอีกก็ทุกคนก็รอดู
ก็ เออที่จริงมันทำให้เรากดดันไหมเพียงพอแบบว่าเออเรื่องแรกดีมากถึงก็ราเรตติ้งสูงมากพอแบบกลับ
ค่ะ
comeback กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเราต้องตั้งเป้าอะไรขนาดไหนไหม
อ๋อ หนูไม่ได้ตั้งเป้าถึงคาดหวังถึงเรตติ้งค่ะแค่รู้สึกว่ากลับมาทำงานร่วมกันอันเนี้ยหนูก็ดีใจแล้วเราคิดว่าทุกคนก็ดีใจเหมือนกับหนูที่เราได้กลับมาทำงานร่วมกัน
อืม อืมจิ้นจิ้นกันอย่างนี้ยังไงแฟนแฟนเธอหัวใจเธอตอนนี้ก็โสดเหมือนเดิม
ค่ะ โอ้ หนูไม่มีเลยค่ะ
โอ้
ใช่แบบว่าเป็นการทำงานเหมือนพี่น้องกันทำงานร่วมกัน
เออคือยังไงมันยังไม่ถึงเวลาหรือเราแบบว่าอ๋อไม่มีเวลาที่จะต้องไป
หนูว่าอย่างที่พี่บอกแหละมันยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันมาเองเชื่อหนู
อืมคือยังไงมันมีหนุ่มๆเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบไดเรกตามแบบยุคโซเชียลตอนนี้ไหมคะ
เอาจริงๆมันก็ไม่มีนะคะส่วนมากก็แบบทักทายกันอารมณ์เหมือนคนร่วมงานกันอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นกิจจลักษณะเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เออสเปคต้องเป็นไงในนอกวงการหรือเราคุยนอกโอเคคลิกก็คุยกันได้ศึกษาดูใจกันได้ไหม
อืมจริงๆแล้วเราไม่ได้แบบปิดกั้นนะคะว่าแบบต้องนอกหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะหนูเป็นคนค่อนข้างคุยกับคนง่ายแค่เราแบบคุยตรงกันเข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องแค่เนี้ยก็พอแล้วค่ะ
อืม เออในช่องมีพอมีไหมตอนนี้แบบดาวรุ่งช่องเจ็ดหรือหลายๆคนนะเราพอไปแบบจะคุยพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยจริงๆ
เออก็คือตอนนี้โสดสนิท
อืม ใช่ค่ะโสดสนิทครับผม